ขอบพระคุณท่านนายอำเภอพัฒนานิคมเป็นอย่างสูงครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลการศึกษาวิถีชีวิต และมุมมองด้านสุขภาพของชุมชนหมู่ที่ สาม และหมู่ที่ แปด ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับการแสดงชุด ใครหรือจักทำได้เลยค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เอิงเอิงเอยชาเอิงเอย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฉันจะมาร้องเพลงชอยให้
อ่า ชอยให้แล้วก็ชอยให้ ชอยเรื่องอะไรดี
เอ้ยชอยเรื่องอะไรดี
วันนี้จะชอยตำบลหนองบัวไง
ชอยเรื่องหนองบัวไง
อยู่ที่ลพบุรี
เอ้ยอยู่ที่ลพบุรี
เมืองที่มีหมีตัวใหญ่ๆไง
มีหมีตัวใหญ่ๆไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่เขาไม่มีหมี
เอา
เขามีแต่ลิง
อ๋อมีลิง
เออลิงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดของเขาเลยนะแถมยังมีโต๊ะจีนลิงที่ดังไปทั้งประเทศเลย
มีโต๊ะจีนลิงด้วย
อ่า
เลี้ยงลิงดีกว่าเลี้ยงคนอีก
เออ
มีลิงตัวใหญ่ๆไง
หนองบัวมีอะไรดี
เอ้ยหนองบัวมีอะไรดี ของดีของที่นี่ก็คืองัวไง
อ๋องัวไงแล้วก็งัวไง
ไอ้งัวนี่ใช่คนหรือเปล่า
ที่นี่เขาเรียกงัวเหมือนกันเลี้ยงงัวนมงัวเนื้อเลี้ยงกันสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านอ่ะ อีกทั้งแล้วก็ปลูกมัน
เอ้ย
อีกทั้งแล้วก็ปลูกมัน
ไอ้มันที่ว่านี่มันมันอะไร
มันอะไรแล้วก็มันอะไร
ใช่มันฝรั่งหรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่มันฝรั่งหรือเปล่า บ้าแล้วพี่บ่าวมันสำปะหลังไหมล่ะ
อ๋อ มันสำปะหลังไหม
ว่าแต่ที่นี่นี่คนเข้ามาจากที่ไหนกันบ้าง
เออ
เออที่ไหนอ่ะ
มีทั้งหลายคนไทยและยวน
เอ้ยมีทั้งคนไทยและยวนอีกทั้งบางส่วนนั่นแหละก็ลาวไง
ลาวไงแล้วก็ลาวไง ที่สำคัญนะครับมีไทยเบิ้งด้วยทำให้ชุมชนแห่งเนี้ยมาจากมาจากคนหลาย ๆ ที่มาอยู่ร่วมกัน เออ ขอเชิญทุกคนทุกท่าน
ขอเชิญทุกคนทุกท่าน
ร่วมสุขร่วมสังสารวันกันไป
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
เตี่ยลงสารวันเตี่ยเอ้ยปวดเข่าหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
เจ็บ
ทุกวันนี้ก็เตี้ยพออยู่แล้วอยากให้เตี้ยกว่านี้เลย อ่ะต่อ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 
เตรียมเสื่อเตรียมหมอนเอ้ยเตรียมเสื่อแล้วก็เตรียมหมอน
เข้ามาชมละครอย่าไปนั่งให้มันไกล
อย่าไปนั่งแล้วก็ให้มันไกลเข้ามานั่งนานๆเห็นชัดๆมาดูกันชัดๆเราทำมาจากใจจริงๆ
สูงไปไม่เอากลางๆพอกลางๆพอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เราทำมาจากใจจริงๆเอ้ยเราทำมาจากใจจริงๆถ้ามีสิ่งไหนผิดแล้วก็ขออภัย เอชาเอชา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 น้อยแม่เอ๋ย